สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ สิห้าโมงแล้วครับ ลมวีวีคือยังลมหนาวนี่แหละครับ ช่วงนี้ ลมว่อยๆมาแต่ทางเหนือล่ะครับ ตอนแลงๆนี่ครับ สิห้าโมงครับ ห้าโมงแลงครับเบิ่งบรรยากาศ เป็นไดน้อพี่น้องเอ้ยทางพู้น ลมวีวีลมหนาวมาไป ทางพี้คือยังเป็นลมหนาวนี่แหละครับ ช่วงแลงๆ ลมวอยวอยมาครับ บรรยากาศตอนแลงครับนี่ครับ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ มีลมคือจั่งลมหนาวบ่ครับทางบ้าน บ้านบ่าวบรรลุ คือจั่งลมหนาวนี่แหละครับ ตอนแลงๆนี่ ลมวีวีมาแล้วครับ คือจั่งปลายฝนต้นหนาวนี่แหละครับ ลมช่วงนี้ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ นี่แหละครับบรรยากาศตอนแลงๆครับ พาย่างเบิ่งบรรยากาศ เอาบรรยากาศครับ ตอนห้าโมงแลงครับนี่ครับ เป็นคือจั่งลมหนาวนี่แหละครับ ปลายฝนต้นหนาวแหละครับ ช่วงนี้ พาย่างเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ลมวีวีมาครับ เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่ง ช่วงห้าโมงแลงครับนี่ครับ ลมวีวีมาคือจั่งลมหนาวนี่แหละครับ เป็นไดน้อทางบ้านพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงแลงครับ พาย่างเบิ่ง บ่าวบรรลุพาย่างเบิ่งครับ บรรยากาศตอนแลงแลงครับ คือจั่งลมหนาวสิเข้าแล้วครับ